สวัสดีค่ะ มาพบกับเล็กยิปซี ดิเอ็กซิท ทุกปัญหามีทางออกด้วยศาสตร์ของไพ่ยิปซีนะคะ วันนี้จะมาทำนายดวงรายเดือนนะคะ ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของคนที่เกิดวันจันทร์กันนะคะ ในเดือนกันยายนนี้นะ สถานการณ์ของคุณนะคะ ได้ไพ่หนึ่งถ้วยนะ บ่งบอกว่าคุณนั้นมีความสบายใจ นะคะ มีความ น่ารื่นรม น่ายินดีเบิกบาน การได้ยินข่าวสารนะคะ ข่าวดีข่าวมงคลข่าวอันน่ารื่นรม และรวมถึงมีโอกาสได้ไปทำอะไรใหม่ๆ หรือการเริ่มต้นอะไรใหม่บางอย่าง การพบปะเพื่อนฝูง การเจอเจอนะคะ ญาติสนิทมิตรสหายเป็นเรื่องราวน่ายินดีทั้งหมดเลยค่ะ แต่ที่น่าสงสัยก็คือจากหน้าไพ่นะ เหมือนกับว่าอันนี้หนึ่งถ้วย อันนี้สี่ถ้วยนะ ภาวะของคุณน่ะ แม้จะมีเรื่องดีๆก็ตามแต่ ทำไมคุณรู้สึกหงุดหงิดปนเบื่อปนเซ็งยังไงก็ไม่รู้นะ บอกไม่ถูกเหมือนกัน เป็นไปได้ว่าในเดือนนี้นะคะ คุณจะเจอเรื่องราวที่ทั้งน่ารื่นรมทั้งดีต่อใจและน่าหงุดหงิดใจพอๆกัน สิ่งที่หน้าไพ่แนะนำก็คือหากคุณเจอเรื่องราวหรือเหตุการณ์ที่น่าหงุดหงิดนะ และ ตอบโจทย์กับตัวเองว่าเฮ้ยอยู่ตรงนี้ไม่ได้ละอดทนไม่ได้ละถอยออกมาก่อนนะคะ เดินออกมาอย่าไปอยู่จุดนั้นเลยนะคะ ออกมาตั้งสติก่อนนะ หาที่สงบสงบสักพักหนึ่งนะคะ แล้วพร้อมเมื่อไหร่ค่อยกลับไปลุยไม่ว่ากัน ที่อยู่อาศัยนะคะ บ้านที่อยู่อาศัยในเดือนนี้ให้ระวังเกี่ยวกับสัตว์เลื้อยคลาน สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำระวังจะเข้าบ้านนะ บางคนนะคะในเดือนนี้นะ คุณมีกิจมีเกณฑ์หรือมีกิจธุระที่ต้องพัวพันกับต่างชาติหรือต่างประเทศมีเกณฑ์นะคะ บางคนมีเกณฑ์ได้เดินทางด้วยนะคะ แล้วแต่ฐานดวงแต่ละคนนะ ส่วนในเรื่องของการงาน การงานนะคะในเดือนนี้นะ งานจะเจอความน่าหงุดหงิดของเพื่อนร่วมงานหรือคนในองค์กรที่ต้องทำงานร่วมกัน ปัญหาหรือข้อผิดพลาดบางอย่างที่หมกเม็ดไว้มันจะเกิดขึ้นนะคะ นะ มันเป็นภาวะที่เมื่อเจอแล้วกลับไม่ได้ยอมรับผิดเลย นะ อันนี้น่าหงุดหงิดมาก ให้ระวังปัญหาความขัดแย้งภายในจุดนี้นะคะ ให้ระวังปัญหาความขัดแย้งภายใน เอกสารสัญญาต่างๆนะคะ ที่มีการทำไว้ระวังจะตกหล่นหรือหาไม่เจอ การสื่อสารบางอย่างอาจจะก่อให้เกิดความผิดพลาดก็ได้ งานบางงานที่คุณได้รับผิดชอบมอบหมายนะคะ มันจะมีความซับซ้อน จะมีความยุ่งยากสักนิดนึง ในเดือนนี้ต้องรอบคอบสักหน่อยนะคะ ถ้าไม่มั่นใจอย่าเพิ่งตัดสินใจเองนะ ควรปรึกษาผู้ใหญ่หรือควรมีการหารือปรึกษากันก่อนนะคะ เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดปัญหานะคะ ส่วนใครที่ทำการค้าการขายหรือมีกิจการ ในเดือนนี้การงานของคุณมีคู่แข่งซะแล้วสิ และส่วนใครที่มีลูกน้องบริวารนะคะ ระวังจะเกิดปัญหาความขัดแย้งภายใน นะ คุณอาจจะต้องแปลงร่างเป็นคนกลางระหว่างซ้ายกับขวาใจร่มๆนะคะ ส่วนเอกสารสัญญาการซื้อการขายนะคะ การตกลงอาจจะต้องมีการทำใหม่นะคะ หรืออาจจะต้องมีการดำเนินงานใหม่แก้ไขใหม่อย่างนี้เป็นต้นนะคะ อาจจะทำไปแล้วแล้วกลายเป็นว่าอ้าวมันผิดข้อตกลงอาจจะต้องมีการรื้อทำใหม่แก้ใหม่เป็นอย่างนี้เป็นไปได้นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงิน คุณนั้นเป็นคนหาเงินเก่งนะ การเงินของคุณได้จากไหนได้จากความรู้ความสามารถ บางคนโชคดีค่ะ มีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือสนับสนุนเกื้อกูลอยู่นะคะ ส่วนในเรื่องสุขภาพที่ต้องระวังนะคะ ช่องปากช่องฟันรวมถึงร้อนในด้วยนะ กระดูกเส้นเอ็นแล้วก็ช่องท้องนะคะ อันนี้ระวังไว้ด้วยนะ ส่วนในเรื่องของความรักคนโสดนะคะ จะมีคนเข้ามานะคะ แต่ต้องดูให้ดีนะ ทำทีเล่นทีจริงหมาหยอกไก่ต้องพินิจกันให้ดีนะ ส่วนในมุมของคนที่มีคู่หรือมีแฟนนะคะ ระวังจะมีความไม่ไว้วางใจกันนะคะ เหมือนกับเหมือนอืมต้องคอย หลบหลีกกัน ต้องคอยซ่อนเร้นปิดบังกันอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ก็เอาเป็นว่าถนอมน้ำใจกันก็แล้วกันนะ เอาละค่ะ จบไปแล้วสำหรับการทำนายดวงรายเดือนนะคะ ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของคนที่เกิดวันจันทร์ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถูกใจก็กดไลค์นะคะ กดแชร์ กดติดตามกันได้ ที่สำคัญโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมกันนะคะ และพบกันใหม่นะในสัปดาห์หน้าแล้วก็สัปดาห์ต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ